เป็นที่รู้กันนะครับว่า Edgar Wright เนี่ยแกเป็นหนึ่งใน ผู้ที่ตั้งต้นตัวตั้งตัวตีให้กับหนัง Ant-Man ตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับ แต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างครับทำให้ตัวของ Edgar Wright ไม่ได้มากำกับ Ant-Man ให้กับ Marvel Studio นะครับ กลายเป็นว่า Peyton Reed มากำกับ Ant-Man แทน Edgar Wright ซะงั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ Edgar Wright แกออกมาบอกนะครับว่าแกไม่เคยคิดจะดู Ant-Man เลยนะ
Film Force SHOT NEWS
Edgar Wright นะครับคือผู้กำกับจาก Baby Driver นั่นแหละครับเขาบอกเอาไว้นะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเขาหลีกเลี่ยงมาตลอดเลย แล้วก็ไม่อยากจะออกความเห็นเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะโปรเจกต์หนัง Ant-Man เนี่ยเดินทางมาถึงภาคที่ 3 แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหนังเนี่ยมันเคยอยู่ในการควบคุมดูแลของ Edgar Wright ครับผมผู้กำกับชื่อดังที่ปลุกปั้น Baby Driver ออกมาจนโด่งดังมาแล้วนะครับ Edgar Wright ได้มีการพัฒนาโปรเจกต์ไอ้มนุษย์มด Ant-Man มานานกว่า 8 ปีนะครับหลังจากได้รับข้อเสนอจากทาง Marvel เมื่อปี 2006 2006 นี่ถ้าย้อนไปจริงๆเนี่ยก่อน Iron Man อีกนะครับ โดยที่ตัวของ Edgar Wright เนี่ยได้รับหน้าที่ให้ทำบทหนังแล้วก็กำกับหนัง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ขอถอนตัวไปจากโปรเจกต์นี้ในปี 2014 ก่อนที่จะมีการถ่ายทำหนังภาคแรกนะครับ เพราะว่ามุมมองไม่ตรงกับสตูดิโอ แล้วก็ตัวของเองเนี่ยบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่อยากพูดถึงอีกในทุกวันนี้ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยไม่เคยคิดที่จะดู Ant-Man เวอร์ชันที่ Marvel สร้างอีกเลยนะฮะ ผมหยิบบทสัมภาษณ์ของ Edgar Wright มาให้สั้นๆ แบบนี้นะครับว่าผมตัดสินใจที่จะไม่ดู Ant-Man ดังนั้นไม่ต้องบอกคนอื่น ผมคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีครั้งหนึ่งผมอยู่บนเครื่องบิน แล้วผู้ชายข้างๆผมมันก็ดูอยู่ ซึ่งนั่นค่อนข้างอึดอัดนิดหน่อย นี่คือสิ่งที่ Edgar Wright ได้มีการให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากดู Ant-Man หรอก เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้คิดเอาไว้ทำเอาไว้เนี่ยมันเหมือนถูกหักหลัง แต่เข้าใจนะฮะว่า Marvel Studio เงื่อนไขในการทำหนังของเขาเยอะจริงๆ เพราะว่าเขาจะต้องมารวมจักรวาล แต่ในขณะเดียวกัน ผู้กำกับหลายๆคนนะครับที่มาร่วมงานกับ Marvel Studio เนี่ยเขาก็ไม่ได้แฮปปี้กับเงื่อนไขนี้เหมือนกันนะครับ Edgar Wright ก็คือหนึ่งในผู้ที่ไม่แฮปปี้กับการสร้างหนังเรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ Ant-Man and the Wasp Quantumania Ant-Man ภาคที่ 3 นะครับเข้าฉายให้เราได้ดูแล้วทุกโรงภาพยนตร์อย่าลืมนะครับไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel